เอาเกาะเด้อเกาะเด้อคนนั้นน่ะ
อืมอืมก็เอาอยู่
คนนั้นเกาะเด้อแหนงยาวแต่เราให้เราให้เห็ดให้เกาะเอาเลยเราบ่แหนงยาวเมีย
บะ
เออเราให้เอาเลยเรา
กิมซุ่งแล้ววะเนาะเนี่ย
กิมซุงเด้อ เราห่วงว่าให้พิเศษเลยงานนี้ค่ะที่บอกไว้ก่อนเด้อ
มาดูดอกไม้กันนะคะ เห็นไหมคะสวยไหมคะ
โอ้จะมาเบิ่ง
กำลังขึ้นนะคะซุบลุบซิบลิบอยู่นะคะ
อย่าบอกว่าผู้ใดเฮือนไผเด้ออย่าบอกเด้อ อย่าบอกว่าเฮือนไผเด้อ เนาะ
อืมหน่อไม้พี่น้องไปแต่สะอ่อนแท้
อืมอีหลีได้เลยค่ะให้ละมือ
อ่อนคักกะแท้
อืมอืม
ก็ใจว่าอู้อันสิบสี่ได้อยู่บ่ระยะรัดได้เขาไม่ผู้ใดเลยอืมเกิดปะโกมาเบิ่ง
กิมซุงนะคะ อีนี้อีกหนึ่งกรอนะคะ จะสิพามาเบิ่งพี่น้อง
แหนงๆมันเกาะเลยหน่วยเกาะเลยเราบอกค่ะ
อยู่มองนี้อีก หน่อหนึ่ง
ว่าให้เกาะ
อันนี้อีกหนึ่งหน่อนะคะ
เออหน่อนะคะ
เห็นไหมคะ
หน่อนะคะหน่อเลยค่ะ เอามันหน่อเลยหน่อ
เข้าเข้ามากกับเข้ามาบ่ได้คือการแล้วหนาเฮือนนอกจากว่าเขาสิปีนกระเพงเขาหลังเฮือนที เออ
เฮ้ยมาเบิ่งแม่ทางผิดอะไร
แดงก็ยะอยู่เลย
ฤดูนี้ฤดูหาหน่อไม้เงี้ยหัน
โอ
ห่านเห็น
ระ
้
บอก
วังเอาโลด
ห่านทำไมเอ้ยยากเลยเด้อ
หน่อไม้ฮะมันละ
นี่ค่ะหน่อไม้นะคะ
อืมเขาลาอันนั้นเด้อเด้อเมื่อวานยายเทืองกลับมาแล้วมีดอกไม้บอกโอ้บ่ได้ได้ว่ะ
นี่ค่ะ จ้าพี่น้องเมืองนู้นหน่อไม้ลาวขากแท้
จองของจองของใครก็จองเด้อ
มึง ของฉันว่าของฉันขากแหละก็สู้ของเราบ่ได้พี่น้อง
อีหลีค่ะ
มึงนู้ผู้อลังการงานสร้างแท้
เออ
กำลังซุบลุบซุบลุบอยู่นะคะ
เออสรุปสรุปนะคะ
อันนี้คือเขาจะเตรียมไว้งานบวชนะคะวันที่สิบสี่นะคะ
เออนั่นแหละบอกบอกเลยบอกเลย
ยามแลงกับ พอได้กินย้อนอยู่ได้พี่น้องเอ้ยปลูกไว้ก็ได้
สรุปสรุปสรุปเด้อ
เราหดน้ำไว้วะสัน ดูสิคะ มีแต่แหนงหน่อไม้เต็มไปหมดเลย
เออเดี๋ยวมา
นะคะนะคะ
มาดูยายอ๋อยเด้อเป็นลูกไผ่ที่มาได้อยายอ๋อย
เห็นป่ะพี่น้องรถแต่
เออจะมาให้ยายอ๋อยได้ป่ะนี่โอ้ยกิน
อืมสะอ่อนเถอะพี่น้อง
อันนี้ก็กินกับบ่เบิดอยู่ที่มองนั่นค่ะ
เบิ้งเบิ้ง คุณนะ
ยายอ๋อยค่ะ กินกับบ่เบิดยายอ๋อย
อืมพอได้เก่งเนาะจ้ะเนาะ วันที่สิบสี่เนาะ วันที่สิบสี่จะมีงานบวชนะคะ หน่อไม้ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเตรียมการไว้งานบวชวันที่สิบสี่นะคะ
มาหลักของฉันบ่ได้เลยค่ะ
มาหลักมาได้นะคะ อย่าเข้าไปเพื่อนสาวต่อยนะคะบ่มีค่ะ อันนี้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เพื่อนค่ะเจ้าด้วยค่ะเด้อ
ว่าให้น่าใจเด้อ
จะพากันไปหลังเฮือนฉันนะคะบ่แม่นหน่อไม้หลังเฮือนฉันเด้อนี่เด้อ เห็นไหมคะ
เหี้ยกลัว
อลังการงานสร้างค่ะ เพื่อเตรียมไว้เหตุงานบุญวันที่สิบสี่พี่น้องงานบวช ดูสิคะกอไผ่บ้านแก มีทั้งหมดอยู่สามกอ สามใบเถานะคะ
คักเด้อลาวเฮ็ดแล้ว
แหนงมันก็พอได้เด็ดอ่ะเนาะ ของฉันนะมันเป็นเป็นกอแบบเป็น
เป็นยังไง
เป็นกอเฉพาะบุคคล
เออ
เออมันน้อยๆหนึ่งได้มันเรือเสื้อใช่ไหม
เออ กอน้อยๆเหมาะสำหรับเจ้าของแบบว่า
เธอเธอเธออันเธออย่าให้มันขึ้นหลายเด้อเห็ดคือตาใจนี่เด้อโตตาใจบอกว่าถ้าอันมันแก่มันเหลืองแล้วค่ะตัดถิ่มเลยให้มันเขียวแล้วก็โตก็โตก็จงหนอมขึ้นใหม่แล้วเว้าค่ะ
แล้วก็เฮ็ดซำนี้เหรอเบอ
ไม่ได้มีโอกาสแก่เลยหน่อไม้เฮือนฉันฮะ
บ่
อืม
ไม่ได้มีโอกาสขึ้น
อืม
ไม่ได้วิทย์ฮอตอันไม่บรรทัด
อืม
ค่ะ จั่วเลยแหละ
บ่ได้จั่วแบบนั้นเลย
รอเลยแหละ
บ่ได้จั่วแบบนั้นเลย
เห็นว่าฉันแกงเกือบคู่มือคู่มือเห็นว่าอาทิตย์หนึ่ง
เออตาใจว่ายายยายต่อยหันแกงตะหน่อไม้เนาะตาใจเราว่าเราจะ
แมน
อืม
แกงตะหน่อไม้ตาใจ
คือสมมุติว่าฉันลดไว้วันอาทิตย์ใช่ไหมวันอ่าประมาณพุธพฤหัสศุกร์ฉันก็ได้กินแล้ว
อืม เออเธอก็ได้กินแล้วสามวันก็ได้กิน
อืม ทุกวันนี้ไม่ได้ไปหาหน่อไม้ตามกอไม้ไผ่บ้านเหมือนแต่ก่อนเนาะ
ใช่นี่สามวันนะเนี่ยเนี่ยสามวันเลยเนี่ย
เออ
อืม
แต่ก่อนถ้าเป็นหน้าแล้ง
เออเมื่อวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธแล้ววันนี้นะสามวันเนี่ยสามวัน
ตะกี้คำเป็นยามแล้งลา ไปละหิวกระเตาะหิวกระยังไปละกอหน่อไม้ไผ่บ้าน
เออเออเออแม่นแม่น
กว่าจะได้แตกก็จนซอยเบิด
ค่ะเถอะเด้อบุญเรื่อง
อันนี้เสือโอ้ย
อันนี้สปลูกกินเองนะคะ
ปลูกกินเองเด้อ
เห็นไหมคะทุกคน
วันที่ ที่สี่มาเก็บพม่าเลยเด้อค่ะไล่เลยค่ะ
บ่แม่นก่อเงินฉันเด้อย้ำนะคะ อย่าพะโวเพเวเข้าไปนะคะ ไม่มีนะคะ <laughs>